เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมตัวรับโชคจากเทพเจ้ากันให้พร้อม สี่ราศีนี้กำลังจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบจัดเต็ม รับรองว่าความเฮงจะมาแบบไม่หยุด ทั้งงาน การเงิน และความรัก ราศีไหนจะโชคดีบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เทพทั้งหลายกำลังจะเสริมดวงให้กับสี่ราศีที่โชคดีในเดือนนี้ ทุกคนเตรียมตัวรับพลังบวกจากพระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี และพระนารายณ์ ความโชคดีพร้อมเข้ามาแบบเต็มๆ ถ้าคุณอยู่ในราศีเหล่านี้แล้วแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกันเลยนะคะ เผยสี่ราศีที่ดวงพุ่งได้แก่ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน พระพิฆเนศมาเสริมโชคให้กับชาวราศีเมษ งานที่ค้างจะสำเร็จไวเวอร์ และการเงินก็ไหลลื่นสุดๆ ถ้าคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เดือนนี้แหละค่ะที่ต้องลงมือทำเพราะดวงดีสุดๆ ราศีพฤษภ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม พระแม่ลักษมีเสริมความมั่งคั่งให้กับชาวราศีพฤษภ งานจะมีโอกาสดีๆเข้ามา การเงินพุ่งแรง และที่เด็ดคือ มีสิทธิ์เจอคู่ที่ใช่ ความรักไปได้ดีสุดๆ ถ้าโสดเตรียมตัวให้พร้อมกันเลยนะคะ ราศีกรกฎ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม พระแม่ลักษมีช่วยให้ชาวราศีกรกฎดวงพุ่งไปข้างหน้า งานที่ติดขัดจะไปได้ดี การเงินมั่นคงและความรักก็กำลังไปในทิศทางที่ดี ถ้ายังโสดมีโอกาสจะเจอคนพิเศษหรือเจอคนที่ใช่ ราศีสุดท้ายได้แก่ราศีสิงห์ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม พระนารายณ์มาช่วยเสริมดวงให้ชาวราศีสิงห์พุ่งทะยานสุดๆ งานที่ทำจะได้รับการยอมรับ เงินทองจะมาเต็มๆ ใครที่ลงทุนหรือทำธุรกิจเตรียมรับกำไรกันได้เลยค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้ สี่ราศีนี้ดวงพุ่ง เตรียมรับโชคทั้งการงาน การเงินและความรักไปแบบเต็มๆ ใครที่อยู่ในราศีเหล่านี้ อย่าลืมขอพรจากเทพเจ้าทั้งหลายเพื่อเสริมดวงให้ชีวิตดีขึ้น ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังดังคำทำนายทุกประการ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ